สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันตอนบ่ายของวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับเมื่อนี้พศก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ เป็นสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์สอนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับ 2 มกราคม 2567 นะครับ บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับพี่น้อง FC ครับเอามาแล้วก็เตรียมสมุดปากกาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกของอาจารย์สอนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นมี 5 มี 8 นะครับ มี 5 กับ 8 วิ่งครับ วิ่ง 8 ครับ มี 5 มี 8 วิ่ง 8 นะครับ จับคู่ก็มีอยู่ 8 หางครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเลขสูตรนี้ถามากอะมาตรงนะครับ ส่วนมากสิมาตรง แต่พี่น้อง FC ก็กลับไว้ครับ กลับไว้ แต่ว่าการลงทุนกะตัวกลับก็น้อยลงสินะครับ ตัวตรงก็คือให้หนักขึ้น พูดถึงว่าถ้าเฮาชอบนะครับ ส่วนมากจะออกตรงๆนะครับ บางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขสูตรนี้นะครับ สูตรของอาจารย์สอนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งพี่น้อง FC เฮาก็ลองเบิ้งหลายๆอาจารย์เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ้งนะครับ อาจารย์นี่เพิ่นให้มาตัวใด อาจารย์นั้นเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ว่าตอนนี้มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 19 นะครับ เพิ่งได้ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อ 4 มื้อที่หวยออกมานะครับ เลขเด่นมี 5 กับ 8 เลขวิ่งมี 8 ครับ จับคู่นะครับ จับคู่เลยพี่น้อง จับคู่ เขียนตามนะครับ เขียนตามคำบอกนะครับ 50 51 52 54 82 84 86 แล้วก็ 89 นะครับ มีเลขอยู่2หลักนะครับ มีหลัก5กับหลัก8นะครับ หลัก10ก็คือ5กับ8นี่มาอยู่หลัก10นะครับ หรือว่าพี่น้อง FC มีหลักหน่วยที่เด็ดกว่านี้ก็เอามาใส่ได้นะครับ คิดว่า5กับ8นี่มาหลัก10นะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตร เพราะฉะนั้นก็เลยว่าส่วนมากแล้วสิบ่ได้กลับนะครับ ขีดเส้นใต้นะครับ คือตัวเน้นตัวนักนะครับ ขีดเส้นใต้ที่50 52 86 แล้วก็ 89 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้4หางนะครับ อันนี้คือ ขีดเส้นใต้ตัวที่ชอบนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ทวนอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง FC ครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขเด่นนะครับ มี5มี8เลขออกกำลังกายนะครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่ง8ตัวเดียวนะครับ แนะนำให้วิ่งบนล่างนะครับ หรือว่าถ้ามักหาวิ่งหาก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ทางสูตรจับมาให้คือ8นะครับ ตามสูตรนะครับ เป็นเลขที่เด่นนะครับ เด่นที่สุดคือ8พี่น้องบางท่านก็ถือว่าเอาเด่นบนหรือล่างนอกก็แนะนำให้บนล่างไว้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง FC ครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับบ่มีผู้ใดหูครับท่านผู้ชมครับ คือแต่ละอาจารย์ก็ให้แนวทางมาก็ดีกว่าเดานะครับเฮามีอาจารย์เพิ่นให้แนวทางมาเฮาก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ ว่าเอ๊ะเลขชุดนี้มันเป็นตะมาบ่เป็นตะเข่าบ่นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับจับคู่นะครับทวนนะครับทวน50 51 52 54 82 84 86 98นะครับ ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้นะครับที่50กับ52 86 แล้วก็ 89 ครับ ขีดเส้นใต้ให้ 4 หางนะครับ ขีดเส้นใต้ให้ 4 หาง อันนี้คือตัวเน้นนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็เน้นผิดก็มี บางครั้งก็เน้นถูกก็มีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการเน้นเพื่อว่าคือเน้นตามสูตรนะครับ เน้นตามกำลังวัน เน้นตามสูตรนะครับ คือสูตรมันน่าจะมานะครับ คือการคาดการณ์นะครับ คาดการณ์ของแต่ละอาจารย์ก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าลางเทื่อมันก็ถูกครับ พูดถึงว่าถ้ามันมาตามสูตรเนี่ยคือบ่ได้กลับนะครับ ก็ดีเป็นดีแนวหนึ่งนะครับ เบิ่งก็คือหลายตัวหลายหางนะครับ 8 คู่ไปกลับกับ 16 นะครับ ก็คือหลายอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ไปกลับก็คือ 8 บน 8 ล่างกับ 16 หางนะครับ หรือว่าเฮาสิเอาแต่ตัวเด่น หรือพี่น้องมักตัวใดก็จับตัวนั้นไปก็ได้ครับ จับไปเองก็ได้ เฮามักตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นนะครับ ถ้าเฮาบ่มักบ่ชอบ เฮาก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็คือตามหลักสิเป็นจังซั่นนะครับ เดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ แล้วก็สิอ่านไปนำนะครับ โชว์ตัวเลขให้ดูนะครับ เด่น 5 กับ 8 นะครับ วิ่ง 8 นะครับ จับคู่ 50 51 52 54 82 84 86 89 นะครับ เน้นไปที่ 50 52 86 และ 89 นะครับก็ตามนี้เด้อพี่น้อง FC ครับ มักชอบก็จึงนำไปลงทุนนะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคดีกันทุกทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมหรือกำลังเข้ามารับชมนะครับ ให้โชคมันรับรวยกันในวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ปีใหม่นะครับ โชคโชคมันมันครับ โชคดีปีใหม่ครับ